สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับหมูMIRROR กันอีกเช่นเคยนะครับ เรามาอยู่กันที่เกม Mu Classic กันเหมือนเดิม ก็จากที่หลายๆคนนะครับ เอฟ ซี นะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการตีหอคอยบ้างนะครับ วันนี้ผมจะกลับมาพาตีหอคอยกันว่าเราควรอัพ status หรือ buff ที่ช่วยเหลือจากการตีหอคอยในการผ่านด่านแต่ละชั้นละชั้น ควรเลือกอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่า ขออนุญาตนะ เนื่องจากมีแบบแฟนๆ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ เขาอยากดูว่าการตีหอคอยควรใช้ buff ยังไง อันนี้นะครับ เรามาดูหอคอยกันก่อนเลยดีกว่า หอคอยนะ ก็จะมีทั้งหมดให้เราตี สามสิบ ชั้น แต่ละชั้นก็จะมีการทำแต้มนะครับ อ้าว เด้งหลุด สักครู่นะ การทำแต้มนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะทำออกผลงานออกมาได้ดีไหม ก็คือ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว โดยมันจะมีเกณฑ์อยู่ข้างๆนะ เราต้องมาดูด้วยว่าถ้าเราอยากตีให้ได้แต้มเยอะๆขึ้นไปอันดับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เพื่อที่แบบไปชิงฉายากับเขาเรียกงี้ดีกว่า ไปชิงฉายาเขาเราควรเลือกบัฟอะไรมาเป็นตัวเลือกในการช่วยเหลือเรานะครับ แต่อย่างแรกที่ขาดไม่ได้คือ buff จากเพื่อน ผมจะเอา buff จากเพื่อนก่อนด้วยเพื่อนสมาพันธ์เรา ก็มาขอ buff กันเลยดีกว่า อ่ะ ในระหว่างรอหอคอยนะ ไม่ใช่รอหอคอยดิ รอคนมา buff ให้ เราก็มาดูกันเลยดีกว่า พวกตัวละครที่ยืนยืนอย่างนี้คือ player ที่ติดอันดับรวมเซิร์ฟนะครับ เขาจะคัดมา หนึ่งถึงสามสิบ ว่าจะเป็นใครบ้าง แต่จากการคาดการณ์แล้วตัวผมเองน่าจะเจอตัวผมอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า นะครับ นี่นี่นี่นะครับ จะเป็น player ทุกคน อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ได้ buff เป็นที่เรียบร้อย อ่ะ นะครับ เราจะไปตีกันเลย ชั้นแรกก็มีอะไรมากนะครับ สิ่งที่เราจะมาเลือกคือเราต้องดูจากว่าตัวเราเวลาตีฮีโร่ตีอะไรติดเยอะสุด นี่เลือกป้องกันนะครับ อัตราผมจะไม่เอาเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ผมจะเอานี่ครับ มันจะมีให้เลือกเมื่อเป็นอาชีพลด หรือว่าเป็นนักเวทเพิ่มดีฟเพิ่มสิ อัตรา critical ก็ดีนะครับ จะทำให้ตีติด critical เยอะขึ้น ไปกันต่อเลย เอ พี ดี เพิ่ม ดี เอ็ม จี critical ยี่สิบห้า สะท้อน ดี เอ็ม จี ทั้งหมด เพิ่มนะครับ อัตราดีเพิ่ม ดี เอ็ม จี critical ดีกว่า เพราะหลังๆก็มีตี critical ด้วย critical นี่ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า เอ่อ อัตราใหม่สำหรับจุติ ห้า นะครับ บางคนออฟพวกนี้ถ้าไม่ใช่สายเติมก็จะไม่มีของกันหรือของเพิ่มโจมตีเยอะ ทันปะเนี่ย สวยครับ อันต่อไปนะครับ ดี จี Ultimate เดชั้น ฟื้นจากความตาย Ultimate นะครับ สวย ไปต่อนะครับ อัตราโจมตีผิดชีพนะครับ ผมต้องการให้อัตราโจมตีผิดชีพอันนี้เด่นขึ้นมาอีก ไปกันต่อเลย เพิ่ม ดี เอ็ม จี Critical นะครับ จะทำให้เวลา อ่ะ อันนี้ผมไม่ไหวนะ ผมขอออกก่อน ไปรีของก่อน ปึ๊บ ขออนุญาตเอาไข่มากดนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้รีโล่เร็วขึ้น รอนะครับ ฟื้นฟู ดี เอ็ม จี ของ เอช พี Damage นะครับ อันนี้สำคัญมาก อันนี้สำคัญมาก ขณะโจมตีทำให้เป้าหมายบาดเจ็บง่าย เอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันควบคุม ดี เอ็ม จี ปิดชีเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส ที พี เมื่อเป็นนักเวทเพิ่ม เอ ที เค ได้รับ ดี เอ็ม จี เพิ่มมากขึ้นนะครับ Strength ขอเลือก Strength นะครับ แล้วก็ออกก่อนแป๊บนึง จะขอทำการรีไข่นะครับ เพื่อเด้งเกาะ นิดนึง พอชั้นสูงๆไปผมจำเป็นต้อง ใช้วิธีรีไข่เพิ่มนะครับ หรือยืนรอเพิ่มเลยด้วยซ้ำให้เกาะมันเด้งเยอะขึ้น เวทตัวนี้แรงนะเนี่ย skill เผาไหม้เขาแบบน่าจะอัพไอ้นี่มาด้วย เพิ่ม ดี เอ็ม จี skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีผลกับเวลาเราใช้ skill มาก ไม่ไหว เพื่อที่เอาสามดาวไปแข่งเอา skill ที่หนึ่งนะครับ ผมจำเป็นต้องหยุดออกมารีบ้าง ที่หนึ่งเขา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แต้ม ไป ไหวละ เซิร์ฟ เอส หก นะครับ ต่อไป ดี เอ็ม จี เหนือชั้น อัตรา critical ติดเป้าหมายแช่แข็งนะครับ เป็น buff เสริม รอบนี้ผมเลือกที่จะใช้ buff เสริมนะครับ สามดาว รอบนี้ต้องออกไปรีเกาะก่อนนะ อืม อัตรากับ ดี เอ็ม จี อัตราโจมตี Ultimate เลือกเป็น buff ดี เอ็ม จี เหนือชั้นแล้วกัน เพราะว่าถ้าตีติดเหนือชั้นจะได้เข้าเยอะๆนะครับ เจอกับท่านรองเรานะครับ มิสเตอร์หอย ไปกันต่อเลย ขนาดโจมตีทำให้เป้าหมายติดพิษนะครับ สิ่งที่จะเลือก buff ต่อไป เด็กชายพีม เอ้ย หืม เกือบ เกือบไม่ได้สามดาวแล้ว เด็กชายพีมตีแรงอะเนี่ย แวบเดียวเอง เรียบร้อยได้ buff จากเจเบียบมาเรียบร้อยนะครับ ไปกันต่อ แยกล่างด้วย เด็กชายพีม โอเคนะครับ คะแนนดี ไปกันต่อ เอจินะครับ ผมเลือก เอจิ อัพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบนี้ อะไรวะ ตีแรงจัด เรียบร้อยนะครับ ต่ำกว่าเกณฑ์ ออกดีกว่า ได้รับ damage เยอะกว่าเกณฑ์นะครับ มันจะเสียทำให้ไม่ได้สามดาว เพราะฉะนั้นเราขอออกมารีใหม่ ให้ stat มันดีออกมาดีที่สุด เพราะว่าตอนนี้ buff เราก็เลือก buff ที่ค่อนข้างดีมาเยอะนะครับ แนะนำเป็นถ้าเพิ่ม ดี เอ็ม จี นะครับ ก็พวกเนี้ย ใช้เป็นอันไหนที่เวลาเราตีคนแล้วมันติดเยอะสุดอะเอามาเพิ่มก่อน อย่างผมก็เป็นเพิ่ม ดี เอ็ม จี Critical สามสิบห้า ปิดชีพ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าอย่างอันนี้เหนือชั้นคือตอนที่รีอะมันไม่ได้เจอดีสุด เราก็เลือกอันที่มันมีโอกาสก็ติดที่สุด พวกอัตราเนี้ยใช้เป็นอันที่เราอยากชูมากกว่าครับ อย่างผมผมอยากให้มันขึ้นอัตราโจมตีปิดชีพเยอะกับ Critical เยอะ ผมก็จะติ๊กพวกอัตราพวกนี้มาเยอะกว่า ของหลักๆสำคัญจะเป็นพวกป้องกันนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือฟื้นฟู ดี เอ็ม จี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับ อันนี้จะเป็นการทำให้เราโจมตีเขาแล้วเลือดเราจะเด้งกลับมานะครับ ไปต่อ ตึงจัด ตัวนี้เขาตึงจัดเลยนะ ต้านทานโจมตีปิดชีพนะครับ เอ ที เค เอส พี ดี พอแล้ว ต้านทานดีกว่าครับ โอเค สวย สามดาว ลด ดี เอ็ม จี เมื่อมีอาชีพเวท ลด ดีฟ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขอเลือกอันนี้ดีกว่า ดาบพระเจ้า ตึงจะ อุ๊ย จะตายครับ แป๊บนึง ต้องรีเกาะ ดาบพระเจ้าโคตรโหดเลย ได้กี่แต้มแล้ว แปดร้อยสิบแต้ม ผ่านมาทั้งหมดกี่ชั้น สิบเก้า ชั้น ชั้นที่ สิบเก้า นะครับ เจอดาบพระเจ้าอยู่ตอนนี้ รอให้เกาะเด้งขึ้นมาเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ เวทผมตอนนี้ก็ผลไม้ตันเป็นจำนวน สาม อย่างแล้วนะครับ ตัน เอจิตัน อินตัน สเต็งตัน พอจุห้าปั๊บก็น่าจะเปิดให้เพิ่มเข้าไปอีกเป็น หนึ่งพันแปดร้อย แต้มจากที่คาดการไว้นะไหวไหมเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องใช้ทริคนิดนึง ดี เอ็ม จี ที่สร้างขึ้นเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่เลือกมา คิดว่าไหว แต่ออกก่อนดีกว่า ถ้าเล่นต่อนี้แพ้เนี่ย กลับมารีเกาะก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ยิ่งชั้นสูงๆ เราต้องใช้ความเตรียมพร้อมเยอะขึ้น เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด ไง ไนท์แมร์ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แต้ม คือเขาแทบไม่พลาดเลยนะ เขาสามดาวเกือบหมดเลยนะ ซึ่งผมก็ต้องทำประวัติไปสู้กับเขานะครับ โอเคครับ สามดาว อินอัพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำคัญมากเช่นกัน แม้แต่เจอกับไอ้นี้ยังไหวเลยอะบอกเลย อุ๊ย เลือดหาย ไม่ไหวครับ แป๊บนึงครับ ขออนุญาตออกมาลีก่อนนะ โอเคนะครับ เราไปลุยกันต่อเลย คิดว่ารอบนี้ไหว แปลงร่างใส่ด้วย โอเคนะครับ สามดาว ผลออกมาดีนะครับ อัตราโจมตี สะท้อน ดี เอ็ม จี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเอามา ขอออกก่อนนะ ไปรีไข่ก่อน โอเคนะครับ ไปลุยกันต่อเลยครับ เขาไม่มีเกาะเลยนะ เขามา แต่เขาตีผมแบบกระเด็นเลยอะ เอาใหม่ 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 อีกเทค อีกเทค อ่ะ เต็มแล้วนะครับ มาลุยกันต่อเลย เข้าไปเลย แปลงร่าง ถอย ไม่สวยให้มันรู้ไป เอ ที เค เอส พี ดี อัตราต้านทานคริติคอลเมื่อมีอาชีพเป็นนักเวทเพิ่ม เอ ที เค นะครับผม ต่อเลย จี เอ็ม God นี่ไม่ต้องเอาแยกล่างก็ได้มั้ง แรงเกิน โอ้โห ยิ่งโดนนานยิ่งหนักนะครับ ขอออกมารีก่อน ขนาดไหน ถ้าสมมุติเราเป็นอันดับต้นๆของเซิร์ฟ ผมว่าควร ควรทำให้ได้อันดับฉายาเลยนะ พยายามยังไงก็ได้ เพราะว่า มันเพิ่มทั้ง damage ตีบอส แล้วก็ damage ตีคนด้วย ดี เอ็ม จี พี วี พี หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเยอะมากนะ จะทำให้เราตีคนขึ้นมาได้หนักขึ้นนะครับ ตอนนี้ ที่ผมมีก็แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เพราะว่าหายไปหนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วได้ ตอนนี้หาย พลังเลยลดด้วยนะครับ โอเค ชื่นใจไปลุยกันต่อละ กระแทกทุบแยกล่างนะครับ แล้วก็ใส่ไปตรงๆ อุ๊ย หนัก บท จี เอ็ม ก็ตีหนักมาก รอบที่แล้วตีผมเนี่ย ไอ้ skill เนี้ยแรงจัดเลย ครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ จากที่ดูแต้มแล้วผมน่าจะตีสู้เขาไม่ได้แล้วล่ะ จะได้ไหม จะได้ไหม โอ้ย ไม่ได้นะครับ อืม ไม่ทัน ไม่ทันสามดาว เอาไงดีว่า เอาละครับ ในจังหวะนี้นะครับ ผมก็ตีสู้เขาไม่ไหวจริงๆ เพราะว่า Midnight เขาพลังเยอะกว่าผมแบบเยอะมากเลย ประมาณ สิบห้า เกือบ ยี่สิบ ล้านนะ เพราะฉะนั้นผมจะ re status นะครับ เพื่อที่เอาค่า status นะครับ คืนค่ามา และเอา status ไปลงที่ VIT นะครับ ให้ผมอึดขึ้น อันนี้ผมจำเป็นต้องลด AGI ลงมาเยอะมากเลยนะ จากที่ปกติผมใส่ AGI อยู่ หกสี่เก้าศูนย์ นะครับ เพื่อที่เปิด skill พายุหิมะ แต่ในขณะที่เราลงหอคอยอ่ะ เราจะได้ buff buff หนึ่งมา คือ buff INT ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้เราสามารถใช้ skill ได้นะครับ คือใช้ skill พายุหิมะได้นะครับ ทั้งที่แบบ status เราไม่ถึงค่าที่จะใช้ได้อะแต่ มันเป็นบั๊กจุดหนึ่งนี่ไง อ่ะ ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะตีเขาไหวไหม ปะลุย เอาแล้ว อุ้ย ไหวว่ะ ไหว รอบนี้ดูท่าไหวว่ะ การรี status นี่มีผลเยอะมากนะครับ ในขณะที่เราลงเล่น ไหม เอาไหม ลงไหม นิดเดียว แต่ก็ยังดีนะครับเนี่ยมีผลเยอะมากกับการที่ผมรี status ไปลองตีกับเขาใหม่ มันจะทำให้รู้สึกว่าแบบถ้าผมไม่สนใจดาวนะว่าต้องการดาวเยอะ ผมว่าผมตีเขาลงนะ ยังไงก็ไม่ตายอ่ะ ยังไงก็รอดอ่ะ อันนี้ก็พลาดครับ เล่นไปแล้วก็จังหวะรีบๆเช็คดูไม่ดี อ่ะ แต่ไม่เป็นไร ผมอาจจะตีแบบคะแนนสูสีเขาได้นะเนี่ย ถ้าสมมติผมชนะเขาแบบได้สามดาวนะ แต่ถ้าแพ้ก็ได้ที่สอง ผมก็เตรียมใจไว้แล้วเรียบร้อย มาลองดูอีกทีหนึ่ง รอบนี้ว่าไง เลือดลดเยอะนะเฮ้ยร่างแยกไม่โดนตีตายด้วย เห็นป่ะ ผมเปิดใช้ skill พายุหิมะได้เหมือนเดิมนะ ทั้งที่ status ผมไม่ถึงนะ เอ้าเรียบร้อยชนะสามดาวด้วย โอ้โห work แจ่ม คะแนนเท่านะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้เต็มที่กับอันนี้ไป ถ้าอันนี้หรือสองอันเนี้ยผมเป็นสามดาวนะ ผมจะชนะเขา จริงๆตัวผมน่าจะเป็นสามดาว แต่ว่าผมพลาดครับ ก็ปิดที่สกอร์เท่ากันครับ แต่ว่าผมช้ากว่าเขาก้าวหนึ่งคือเขาขึ้นไปถึงก่อนนะครับ เขาเลยได้ฉายาเทพเจ้าสงครามไป ผมได้เป็นนักรบกำจัดปีศาจไปนะครับ ก็เพิ่ม status เช่นกัน แต่ว่าค่อนข้างจะน้อยกว่าเขาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ครับสำหรับคลิปการปีหอคอยนะครับ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าผมอัพอะไรกันบ้าง มีลูกศรระเบิดนะครับ ก็คือ เอ จี up ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Strength up ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Int up ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill ต้านทาน ดี เอ็ม จี นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย ตามนี้เลย ส่วนมากนะครับ จะเอามาเป็นเพิ่ม ห้าสิบ อัตราอันนี้คือเพราะว่าเลือกมาเพราะมันไม่มีอันไหนดีๆแล้วนะครับ ดี เอ็ม จี อันนี้ก็เช่นกัน ถ้าเป็นไปได้อะผมจะเลือกที่ลด Critical อัตราโจมตีปิดชีพนะครับ ต้านทานปิดชีพ อัตราคี ดี เอ็ม จี เหนือชั้นนี่ก็คือต้องมีเช่นกันนะครับ เราตีอันไหนเยอะสุดเราก็เลือกอันนั้นดีกว่า มาผมได้เวลาไปหวดคนต่ออีกสักหน่อย ขอสักตัวหนึ่ง พลาดพลาดไปนิดเดียวเองไม่งั้นแบบ ถ้าทำสามดาวอีกอันหนึ่งผมคงจะได้แล้วล่ะ ที่หนึ่ง โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ การเลือกบัฟการไต่หอคอยควรเลือกยังไงผมก็ได้ทำการสาธิตไปเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ฝากรับชม และติดตามคลิปผมเรื่อยๆต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ